สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้พุธที่ 30 ตุลาคมนะครับ Gold Around ยังมีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำในหลากหลายแง่มุมมาฝากกันนะครับราคา gold spot เช้านี้ขึ้นทำ all time high แถว 2,782 ทองไทยขึ้นมาแตะ 44,450 บาทถือว่าค่อนข้างจะแรงเลยนะครับทิศทางหลังจากนี้ถือว่าน่าสนใจเลยเพราะว่าในช่วงพุธพฤหัสศุกร์จนถึงต้นสัปดาห์หน้ากลางสัปดาห์ยังมีอีเวนต์สำคัญสำคัญมากมายนะครับรวมถึงสถานการณ์การสู้รบก็ยังคงคุกรุ่นอยู่ด้วยนะครับตรงนี้ยังเป็นปัจจัยหนุนให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่จะไปได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณสุรศักดิ์ นิรมลพิศาลเทรดเดอร์ของบริษัทอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดจำกัดนะครับมาดูมุมมองของทางคุณสุรศักดิ์แล้วก็อินเตอร์โกลเลยว่าแนวโน้มราคาทองคำมีโอกาสทะลุ 2,800 ได้หรือเปล่าหรือว่าจะมีการพักตัวลงมาก่อนถ้าพักตัวได้มากน้อยแค่ไหนเราจะวางแผนกันยังไงพูดคุยกับทางคุณสุรศักดิ์เลยครับแล้วคุณสุรศักดิ์ครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่ม
gold spot all time high ทองไทยก็ all time high นะครับยังแรงต่อเนื่องเลย 2,800 จะได้เห็นไหมครับ
ได้เห็นครับคิดว่ายังได้เห็นครับ
รอบนี้เลยปะ
แล้วอะไรนะฮะ
สัปดาห์นี้เลยปะ
ผมว่าเป็นไปได้ว่าจะอยู่ในสัปดาห์นี้เลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือแนวต้านสำคัญเนี่ยมันหาไม่เจอละ
อืม
มันเหมือนมีแต่แนวต้านธรรมชาติเต็มไปหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนน่ะ
อืม
มองแนวต้านธรรมชาติไม่ได้ที่เดียวกัน
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันก็จะ วิ่งไปต่อถ้ายังมีสถานการณ์ปัจจัยภายนอก อยู่
อืม
แบบนี้นะฮะ
ปัจจัยอะไรมันเป็นปัจจัยหลักๆอะครับคุณสุรศักดิ์ที่มันหนุนราคาทองคำมากลับมาแรงได้ในช่วงนี้
โหมีเยอะมากเลยครับคุณหนุ่มเดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปก่อนแล้วกันเอาปัจจัยที่พื้นฐานที่สุดที่ทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วนะฮะ
อืม อืม ครับ
คือการลดดอกเบี้ยของเฟดเนาะแต่ว่าปัจจัยเนี้ย
อ่าอ่า
มันแทบจะแบบน้อยมากเลยครับคุณหนุ่มตอนเนี้ย
ครับ
คือเป็นปัจจัยรองเลยอะแต่ว่า
อืมอืม
แน่นอนว่ามันหนุนตลาดเพราะมันเพิ่มฟันโฟของเงินเนาะ
อืม
ครับแต่ปัจจัยหลักๆเนี่ยที่ ตลาดนะครับให้ความกังวลแล้วก็มีทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด3ปัจจัยนะตอนนี้นะครับ
อืมอืม
ผมขอเริ่มจากสงครามก่อน
อ่า
สงครามเนี่ยผมจะแยกเป็น2สมรภูมินะฮะ
ครับ
มีฝั่งรัสเซียยูเครนกับมีฝั่งอิสราเอลปาเลสไตน์เนาะซึ่งวันนี้เนี่ยปาเลสไตน์ก็มีตัวแทนเต็มไปหมดเลยนะฮะ
อืม ครับ อืม
ผมขอเริ่มจากรัสเซียยูเครนก่อนละกันอันนี้
อืม
ล่าสุดนะครับปูตินเมื่อวานนี้เลยเพิ่งประกาศซ้อมรบ
อืม
กองกำลังนิวเคลียร์
อืม
ซึ่งไอ้กองกำลังเนี้ยมันเคยมีการพัฒนามีการซ้อมรบในสมัยก่อนอะอยู่แล้วฮะแต่ว่าเขาก็หยุดไป
ใช่
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเขากลับมาซ้อมรบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็
อืม
เห็นถึงความร่วมมือกับเกาหลีเหนือ
ครับ
ที่ชัดเจนมากขึ้นที่ก่อนหน้านี้ครับ เกาหลีเหนือจะไม่ค่อยเปิดตัวว่ามีการแบ็คอยู่ด้านหลังหรืออะไรก็ตามเนาะก็คือปฏิเสธมาตลอดแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาเปิดตัวแล้วว่าเขาร่วมมือกับรัสเซีย
อืมอืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความกังวลในตลาดเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นทันทีถ้ารัสเซียซ้อมรบนิวเคลียร์เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ารัสเซียเนี่ยเป็นหนึ่งในกองกำลังของบริก
อืม ครับ
แล้วก็ในฝั่งพวกอิหร่านซาอุฝั่งนู้นเนี่ยตะวันออกกลางเนี่ยหลายประเทศเนี่ยก็อยู่ใน BRICS Plus
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมมองว่าในหลาย ๆ ด้านเนี่ยในฝั่ง อ้อมๆแล้วกัน คือมันมีการติดต่อ
อืม
มีการร่วมมือโดยเฉพาะฝั่งอิหร่านเนาะก็ล่าสุดก็เพิ่งไป ที่รัสเซียไปคุยกับปูติน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตรงสมรภูมิตัวนี้มีความเกี่ยวเนื่องกัน แล้วก็จะยกระดับสงครามให้มันกังวลมากขึ้นนะฮะ
อืม
อันนี้ประเด็นแรกเนาะ ประเด็นที่สองเนี่ยในสงครามอิสราเอลปาเลสไตน์ล่าสุดเนาะนะครับ ก็ผู้นำฮิซบอลเลาะห์คนใหม่เพิ่งแต่งตั้งขึ้นมา
ครับ
ก็น่าจะเมื่อวานนี้เหมือนกันเนาะ
อืมอืม
คุณนาอิมกัสเซมใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแน่นอนพอเขาเริ่มแต่งตั้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ทางอิสราเอลก็ประกาศเลยว่า เขาพร้อมจะกำจัดผู้นำคนใหม่ของฮิซบอลเลาะห์ทันที
<chuckles> ครับ อือฮึ
แน่นอนว่าการประกาศแบบนี้คือประกาศฆ่า
อาเข้าใจ
มันก็เลยการกลายเป็นว่าระดับสงครามในฝั่ง ตัวปาเลสไตน์เนี่ยไม่ได้ลดลงเลยฉนวนกาซาเนี่ยเขาก็ยังมีประเด็นอยู่ละนะครับ ตอนนี้ตอนใต้ของเลบานอนเนี่ยก็แทบจะราบเป็นหน้ากลองละ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมว่าระดับสงครามเนี่ยคือมันไม่ได้ลดลงฮะแล้วมันก็ดูท่านะ
อืม
จะปรับระดับความเข้มข้นมากขึ้นด้วย
อือฮึ
นะครับ ก่อนหน้านี้ย้อนไปอีกนิดนึงอิหร่านก็มีการ ประกาศ จะตอบโต้เหมือนกันนะครับที่ทางอิสราเอลมีการยิงเข้าไปตัว
ครับครับ เร็ว อืม
ฐานทัพที่เขาเรียกว่าอะไร
ใช่ครับ
พัฒนานิวเคลียร์ของอิหร่าน
อาๆเข้าใจครับ
ใช่ คือผมว่าประเด็นสงครามเนี่ยเป็นหนึ่งในประเด็นแล้วกันที่
อืม
ทองคำเนี่ยพุ่งไม่หยุดเลยตอนนี้
ครับ
นะครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายที่ผมบอกนะครับ จะเป็นประเด็นในเรื่องของทางโดนัลด์ทรัมป์กับคุณคามาลาแฮร์ริส
อือฮึ
ที่ชิงชัยกันในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูโพลอะครับคุณหนุ่มคือแน่นอนแหละว่าตอนนี้ทรัมป์เนี่ย กำลังขึ้นนำแฮร์ริสละถ้าเกิดว่าเราไปดูในตัว
อืม
swing state เนาะเราจะเห็นว่ามันจะมีมลรัฐ
ครับ
อยู่ประมาณ 3 รัฐที่ทรัมป์ครองเสียงข้างมาก แล้วก็มีแฮร์ริสเนี่ยหนึ่งรัฐนะครับ
อืมๆ
แล้วก็เหลืออีกประมาณ 2-3 รัฐเนี่ยที่ยังชิงชัยกันอยู่ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยคือทรัมป์เนี่ย ขอแค่อีก1รัฐใน3รัฐเนี่ยเขาจะชนะเลย
ครับอือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดเรามาดูในนโยบายทรัมป์อะฮะ คือแน่นอนว่านโยบายทรัมป์กับแฮร์ริสอะครับคือใครขึ้นมาเนี่ยทองจะได้รับอานิสงส์เชิงบวกในระยะแค่สั้นๆนะ
ครับ
แต่ว่าในภาพยาวเนี่ย ไม่ค่อยได้เชิงบวกเท่าไหร่
อืม
เพราะว่านโยบายทั้งสองอันเนี่ยคือผมมองว่าในระยะสั้นจะอัดฉีดไปในด้านประชานิยม
ครับ
บางส่วนนะครับแล้วก็เพิ่ม fund flow เงินในตลาดเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวขึ้นแน่แต่ทรัมป์เนี่ยมีนโยบายบางอย่างที่ทำให้เงินเฟ้อจะปรับตัวขึ้นเร็ว
อืม ครับ
คือนโยบายในการเพิ่มภาษีนำเข้าสินค้า
อืม
จากจีนและประชาคมโลกเนาะ
อือฮึ อือฮึ
นะครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในประเด็น2เลยคือเขาจะลดภาษีรายได้บุคคลด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟันโฟเนี่ยผมว่า มันสร้างความมั่นใจในเรื่องของประชาชน การกู้บ้านด้วยนะคือเขามีนโยบายเกี่ยวกับการกู้บ้านด้วยมีนโยบายผลักดันในเรื่อง
อืมๆ
คือหลายเรื่องที่มันเกี่ยวกับประชานิยมค่อนข้างเยอะแล้วกัน คือผมจะบอกว่าผู้นโยบายพวกนี้เนี่ยมันอาจจะผลักดันเงินเฟ้อระยะสั้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาเนี่ยคือเงินเฟ้อมันปรับตัวขึ้นเนี่ยความกังวลในตลาดจะปรับตัวสูงขึ้นในสหรัฐทันที
อืม
นะครับทองจะขึ้นในช่วงแรกแต่อย่างที่ผมบอกไปว่าพวกนโยบายพวกนี้เนี่ยมันทำให้คนเนี่ยมัน consumption เพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มขึ้นตกงานมันอาจจะน้อยลงอย่างเงี้ยคือในภาพยาวเนี่ยแน่นอนทองมันจะลงนะครับแต่ว่าเราโฟกัสแค่ระยะสั้นที่ผมบอกใน3ประเด็นนี้ก่อนก็ได้ว่า
ครับ อือฮึ
ช่วงเนี้ยทองคำเนี่ยจะไปต่อ
อืมอือฮึ
ครับ
อย่างเมื่อคืนที่มันขึ้นมาแรงมาทำ All time high เนาะก่อนที่จะ All time high เช้าวันนี้เองเมื่อคืนปัจจัยมาจากอะไรสงครามหรือว่าเรื่องของเศรษฐกิจครับ
ผมว่า สงครามเป็นหลักเลยตอนนี้คือผมว่าอยู่ที่สมรภูมิเป็นหลักเลยครับคือประเด็นเสริมเนี่ยเลือกตั้งเนี่ยแน่นอนว่าตามสถิติแล้วนะฮะก่อนการเลือกตั้งเนี่ย
สงครามเป็นหลักไปเลยใช่ไหม อืม อืม
ทองมักจะขึ้นเหมือนกัน
อะฮะๆ
คืออันนี้มันเป็นประเด็นเสริมมันเป็นประเด็นเสริมจริงๆต้องยอมรับเลยครับแต่ว่าประเด็นหลักที่อยู่ในสมรภูมิหลักเนี่ยคือระดับสงครามที่ดูท่าจะยกระดับมากขึ้นมากกว่า
อืม อืม <clears throat> อย่างของรัสเซียนี่น่าจะดูออกนะครับว่าเป็นการซ้อม ขู่เหมือนกันถูกไหมครับว่า ก็อาจเขาอาจจะมีความกังวลก็ว่าอาจจะมีการจบสงครามหลังจากเลือกตั้งหรือว่าก่อนเลือกตั้งอะไรอย่างงี้เปล่าเลยซ้อมขู่ไปอย่างงี้เปล่าครับ
ผมว่าน่าจะซ้อมขู่แสดงถึงอำนาจครับเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยผมว่าการเจรจาสงบสุขในฝั่งยูเครนรัสเซียเนี่ยจะจบ
อืม ยากขึ้น <chuckles>
คือเขาพูดเองเลยนะครับปูตินเขาพูดเองถึงคำพูดของทรัมป์เลยว่าทรัมป์เนี่ยพร้อมที่จะจบสงครามและยุติสงคราม
อืมๆ อืม
แล้วเขาก็ยังเชื่อคำว่านี้
ใน24 ชั่วโมงเลยนะเขาบอกใน24ชั่วโมงไงก่อนหน้านี้ผม
ถูกต้องเลยครับ
อืมๆ
คือเขาอะเชื่อคำพูดนี้แล้วผมคิดว่าหลังไมค์อะเขาน่าจะมีการคุยกันก่อนแล้วแหละเพราะว่าการที่เขาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วเขาสามารถแสดงศักยภาพของตัวประธานาธิบดีขึ้นมาได้อะครับ
อืม อืม
ผมมองว่าเขาจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนด้วย
ครับ
เพราะ
แต่ตัวโพลรู้สึกเขาเทไปทางทรัมป์กันใช่ไหมครับว่าน่าจะมีโอกาสชนะเปล่าครับ
ใช่ครับถ้าเกิดว่าเรานับมลรัฐแค่43นะครับ
อืม
คือแฮร์ริสอะนำแต่ว่าเราต้องวัดกันที่ swing state ถูกไหมครับตัว 7รัฐที่มันโยกไปโยกมาเนี่ยคือใน7รัฐนี้เนี่ยคือทรัมป์เนี่ยขึ้นนำไปแล้ว3รัฐส่วน
อื อๆๆๆๆ อืม
ประมาณ4รัฐเนี่ยคือมันใกล้เคียงกันแล้วกันแต่ว่า
ใกล้เคียงกันอืม
แน่นอนว่ารัฐหนึ่งเนี่ยแฮร์ริสอะขึ้นนำประมาณ 1% กว่าๆมันชัดเจนอยู่ก็เลยเหลือ3รัฐที่เหลือก็น่าจะมีอาริโซนาวิสคอนซินแล้วก็
อืม อืม
คือผมไม่แน่ใจอีกรัฐหนึ่งแล้วกันนะครับ
อืม
ซึ่ง3รัฐนี้เนี่ยคะแนนใกล้เคียงกันมากครับที่คุณหนุ่มอืม
อืม อือฮึอืมแต่มันก็น่ากลัวเนาะอย่างรอบที่แล้วถ้าจำไม่ผิดคือทรัมป์ก็มีคะแนนนำเนาะแต่สุดท้ายทางไบเดนเข้าวินชนะเฉยเลยถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่รอบที่แล้วนี่แบบ
เออ
คือผมไปดูตัวโพลรอบที่แล้วมาเอ๊ยตัวผลรอบที่แล้วมานะคุณหนุ่มคุณน่าเหลือเชื่อเหมือนกัน
ครับ อืม
คือผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทรัมป์อะถึงบอกว่าทางไบเดนเนี่ยโกง
อืม
เพราะว่าในแต่ละมลรัฐใน7รัฐอะครับเขาชนะทั้งหมด
อืม
แล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือ เขาชนะด้วยคะแนนเสียงหลักหมื่นอะครับคุณหนุ่ม
อืมๆเข้าใจๆๆน้อยมาก
คือมันน้อยมันน้อยแบบเฉือนๆกันแบบหลักไม่ถึงเปอร์เซ็นต์อะครับคือมันน้อยแบบจนเออมันก็น่ากลัวนะคือการที่จะหาคะแนนเสียงหลักหมื่นขึ้นมาเนี่ยคือผมว่ามันไม่ได้ยากสำหรับรัฐบาลแล้วกัน
ๆอา อืม
ในการจะทำอะไรพวกนี้นะครับ
อือฮึโอเคอย่างก่อนที่จะเลือกตั้งสัปดาห์หน้าสัปดาห์ปลายสัปดาห์เองก็ยังมีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญเยอะอยู่เหมือนกันนะคุณสุรศักดิ์
อืม อืม มีเยอะเลย
ตัวนี้จะมีผลไหมจะมีผลต่อราคาไหม
คือผมว่า
หรือว่าเขาเบ็ดไปตรงนู้นหมดแล้ว
คือจริงๆผมอะคาดหวังให้มีผลแล้วกัน
อา
คือในตัวผมเองเนี่ยคือแน่นอนว่าสถานการณ์ตอนนี้ของทองคำอะครับคุณหนุ่มมันอยู่ในภาวะ
อืม
FOMO เนาะก็คือ Fear of Missing Out
อาๆๆๆอา
คือกลัวที่จะพลาดเสียโอกาสไปหมดเลย
<chuckles>
คือตอนเนี้ยผมกังวลว่าคนไทยหรือว่าคนที่อยู่กับเราเนี่ยคือ
อืม
พยายามซื้อตามมาก
อืม
คือตอนนี้ผมกังวลมากคือเอาง่ายๆคือตอนนี้ครับคือปัจจัยภายนอกอะมันรุมเร้าไปหมด
อือฮึ
มันจะมีประเด็นต่างๆที่ทำให้ทองคำขึ้นไปหมดเลยอะ
ครับ
จนที่คนน่ะไม่ได้กังวลว่าทองคำมันจะลงแรง
อืมอืมใช่
คือผม คือผมรู้สึกว่าการขึ้นมาแบบเนี้ยมันขึ้นเพื่อจบนะ
อา
คือผมอะยังพูดเสมอว่า คือทองอะมันมีไทม์ไลน์ของมันมันมีกฎของเงินอยู่ว่าทำไมทองคำถึงขึ้นนะครับ
อา อะฮะๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าหลังจากนี้เนี่ยคือแน่นอนอะมันจะขึ้นต่อไปอาจจะขึ้นไป3,000 3,100หรือว่าเป็น New High อะไรก็ได้แต่วันหนึ่งมันจะลงครับคุณหนุ่ม
อืม
แต่ว่าการที่ลงนั้นน่ะมันจะลงแรงด้วย
อืม
ผมก็กังวลเหมือนกันว่าคนไทยจะไปซื้อในราคาสูงนะ
แต่เขาอาจจะมองว่ามันยังมีพื้นที่ขึ้นได้อยู่หรือเปล่าคุณสุรศักดิ์
ใช่ถ้าเกิดเล่นสั้นน่ะผมโอเคนะถ้าขึ้นคือเล่นสั้นมีแนว
อาๆ
cut loss ชัดเจนหรือว่าตอนที่มันหลุดมาแรงๆเนี่ยโอเคคน cut ไปก่อนแล้วเราไปเล่นใหม่อันเนี้ย
อืม
โอเคยังมีโอกาสในการ follow trend ได้อยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นยาวมารับตอนนี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นภาพ10ปีที่แล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ
อา อะฮะๆๆโอเค
อืม อยากให้กังวลกันนิดหนึ่งครับ
อะอย่างงี้เราจะวางกรอบการลงทุนยังไงดีครับ ก่อนที่จะถึงเลือกตั้งก่อนที่จะมีการประกาศ Non-Farm ก่อนที่จะมีอะไรหลายๆตัวเลขเลย
อืมโอเคครับ คือแน่นอนก่อนเลือกตั้งผมยังเชื่อว่าปัจจัยภายนอกจะหนุนทองคำต่อแต่ว่าปัจจัยภายในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมี
ครับ
อยู่ว่าในตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอะครับคุณหนุ่มในช่วง
อืม
2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือตัวเลขออกมาค่อนข้างดีมาตลอดเลย
ครับ อืมๆ
โดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้ออกมา Consumer Confidence เนาะ
อืม
ออกมาทะลุเป้าไปแบบไกลมากเนาะ
ครับ
แสดงถึงศักยภาพความเชื่อมั่นของประชาชนแล้ว
อืม
ต่อมาเนี่ยผมว่าในเรื่องของ Non Farm เนี่ยมันจะปรับตัวดีขึ้นในช่วงวีคนี้เหมือนกัน
อืม
ถ้าโชคดี
แต่
ทอง
ว่าเขา forecast ต่ำมากเลยนะคุณสุรศักดิ์
ใช่นั่นแหละ
forecast แค่ 100,000เอง
นั่นแหละ
<chuckles> ถูกไหม
นั่นแหละมันเป็นอย่างนี้เลยครับพอ forecast ต่ำๆแล้วออกมาเว่อร์ๆนะมันจะแบบ
อืม
เหวี่ยงลงแรงเลยแต่ผมว่าการเหวี่ยงลงแรงรอบนี้เนี่ยคือถ้ามันไม่ได้มีปัจจัยภายนอกเรื่องสงครามมันดูเพลาลงนะ
อืมอืมอืม
ผมว่ามันจะลงกระชากแค่แป๊บเดียวเลย
อ๋อแคบๆเนาะอืม
แล้วมันจะไปต่อ ใช่คือขอเลยว่าเป็นโอกาสดีถ้าตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์นี้ออกมาดีตามที่ตลาดคาดหมายถึงตามที่ตัวผมเองคาดแล้วกัน
ครับ อืม
คือ โอกาสซื้อมาแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันออกมาไม่ดีหรืออะไรแล้วฉุดขึ้นต่อเนี่ยหมดโอกาสซื้อเลยในระยะสั้นนะฮะ
อืม
ยังไม่แนะนำให้ follow trend นะครับให้ย่อซื้อไปก่อน
อือฮึ อือฮึ
ใช่ถ้าหลุด
รอกันแถวไหนดีครับ
แนวรับผมว่าอยู่ประมาณ 2745 ถึง 2750 ตรงเนี้ยก็คือเป็นแนวเบรกเก่าเนาะนะครับแล้วก็ถ้าเป็นแนวต้านผมก็คงต้อง
อืมอืม
บอกแนวต้านธรรมชาติจริงๆคือ 2,800กับอีก
อ่ะจิตวิทยา
2,805 เหรียญอยู่ประมาณเนี้ยอาจจะ overlap ไปแป๊บนึงในช่วงแบบเบรกขึ้นไปแล้วแบบ
อืม
โอ้โห FOMO แบบ cut loss 2,800 เนี่ยผมว่าเยอะเยอะมาก
อือฮึอือฮึ
มันอาจจะขึ้นไปถึง 2,810 ก็ได้แต่ว่าผม 2,800 ถึง 2,810 เนี่ยจะเป็นช่วงระยะเวลาในการ take profit นะฮะ
อืม อือฮึนี่คือ Gold Spot
Gold Spot นะครับ
ของไทยครับ
ทองคำไทยเนี่ยคือผมอยากให้นักลงทุนช่วงนี้นะคือเอาราคาตอนนี้เนี่ย คือบวกลบ1เหรียญดอลลาร์เนี่ย15บาทไปเลยครับ คือเอาผมว่าคิดอย่างนั้นไปเลยดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคือผมเห็นแล้วว่า movement ของตัวค่าเงินบาทนะครับ
อืม
ค่อนข้างจะไม่แรงคือจริงๆต้านไม่แรง
ครับ
follow ไม่แรงคือผมมองว่าค่าเงินบาทเนี่ยเอาถ้าเป็นระยะสั้นๆตอนนี้นะผมว่าจะหนุนทองด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมว่าให้ดู
อืม
Gold Spot เป็นหลักดีกว่าเพราะว่าค่าเงินบาทผมว่าคำนวณยากเพราะว่าบางทีนะทองขึ้นคุณหนุ่ม
ครับ
บาทไม่
บัตรอาๆเข้าใจๆอืม
อ่อนด้วยบาทไม่แข็งด้วยบาทอ่อนด้วย คือผมว่าดูเป็น Gold Spot เป็นหลักดีกว่าครับ
ก็คือไปรอแถว274550เหมือนกันถูกไหม
ใช่ครับก็บวกลบไปเลย
ก็คือถ้าเกิดว่าราคา Gold Spot ลงมาก็ถือเป็นจุดเข้าถ้าเกิดต่ำกว่านั้นล่ะมีอีกสักรับหนึ่งไหมครับคุณสุรศักดิ์
โอ้ถ้ารับอันนั้นก็ลึกเลยครับ2720
2720เนาะ
ใช่ก็ค่อนข้างลึก
ก็นี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราดูจากรอบที่แล้วมันก็ขึ้นมาแถวเนี้ยเนาะแถวประมาณสัก2758 2760แล้วก็ย่อไป2 2705แล้วรอบนี้กลับขึ้นมา2780โดยประมาณนะ
ใช่ครับ อืม ครับ
แต่ไม่มั่นใจว่าจะไปจบตรงไหน <chuckles> รอบนี้ขึ้นมารอบนี้
ใช่
ก็มีเป็นไปได้นะ2,800มีโอกาสเป็นไปได้ใช่ไหมคุณศักดิ์
โอ้ เป็นไปได้ครับผมว่าเป็นไปได้ผมว่าคืออันนี้มองแบบคือผมก็ไม่ได้ไป bias กับทองมากอะไรเนี่ยเพราะจริงๆผมก็คิดว่ามันจะจบนะแต่คือผมต้องยอมรับจริงๆว่าศักยภาพของทองเนี่ยมันต้องการจริงๆผมว่าอนาคต
อืมอืม ครับ
2,900 เนี่ยมันก็ไม่ยากนะ
อาใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า 2,800 ต้านนี้เนี่ยไม่ยากเลยสำหรับทองคำอะ
ผมยังจำบรรยากาศได้นะตอนมา 2,600 ทุกคนมองไป 2,700 บอกโอ้จะไปถึงเหรอพอทะลุ 2,700 ได้ทุกคนมอง 2,800 ไม่น่าจะไปแล้วนะ <chuckles> ถูกไหม
ใช่ใช่
ตอนนี้พอมา 2,800 ทุกคน2,900ตอนนี้ทุกคนมองกันไป 3,000 ละหลายๆคนมองไป 3,000 หลายๆคนมองทองไทยไป
ครับ
47,000
ใช่อาจจะมา 50,000มันก็มีความเป็นไปได้หมดครับแต่ว่า
อ่า มี <chuckles> ถูก
คือผมอยากให้กังวลแค่ว่าคือเราขึ้นรถเพื่อจบนะเราขึ้นเล่นเพื่อเล่นสั้นเพราะว่าแน่นอนว่ารอบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าขึ้นไปเพื่อจบแล้วจะลงแรงมากๆด้วยมันจะไม่ใช่ลงบันไดเลื่อนนะครับคุณหนุ่มมันจะลงแบบเชือกขาดอะฮะ
อ่า รีบ แต่ไอ้ gold spot อะผมยังว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะคุณสุรศักดิ์แต่ทองไทยเนี่ยผมมันถ้ามันลงแบบนั้นจริงๆก็แสดงว่าแบบว่ามันต้องมีเงินบาทแข็งค่ามารับไปอยู่ด้วยผมว่าทองไทยจะลงไม่ค่อยเยอะเป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้ครับเพราะว่าถ้าลงอย่างนั้นดอลจะแข็งครับ
เออเนาะจริงไหม
คือบาทอาจจะรับแต่ว่าบาทจะรับได้ 50% อย่างเงี้ยฮะแต่ว่าอีก 50% ที่เหลือยังไงก็ต้องลงอะ
อ่าเข้าใจ อ่า <chuckles> โอเคก็อาจ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวงั้นเราดูใกล้ๆก่อนเนาะเอาแค่ปิดเดือนเอาแค่ Nonfarm เอาแค่ เลือกตั้งมาให้ดีใช่ไหมครับ
เลือกตั้งใช่เอาเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนึง
แล้วก็สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านี่เจอ FOMC อีกรอบหนึ่งถูกไหม
ใช่ครับ
โอ้โหดมากนะโหดมาก
ซึ่งอันนี้ก็ลดดอกเบี้ยหนึ่ง step แน่ๆอยู่แล้วไม่ต้องกังวลอะไรฮะตรงนี้
อ่าฮะ ผมว่าโหดมากๆนะช่วง3-4-5 วันเนี่ยใครวางใครผิดทางนี่เหนื่อยเหมือนกันนะช่วงนี้ผมว่านะ
ผิดทางนี่คือผมโดนลากเลือดนะครับคือลากแบบ
<laughs> ครับ
คือเหมือนท้ออ่ะผมบอกเลยว่าช่วงนี้คือใครโดนลากมานี่ท้อแน่นอนฮะ
ครับอืมอืม อือฮึ อือฮึ
อืมครับ
โอเคเดี๋ยวเราดูเลขแต่ละตัวก่อนแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ
ได้เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันสัปดาห์หน้าเดี๋ยว
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณสุรศักดิ์ นิรมลพิศาลเทรดเดอร์ของ อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดด้วยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับโกลาวในวันนี้คุณสุรศักดิ์บอกแล้วครับตอนนี้ทองคำได้แรงหนุนอยู่อีก3ปัจจัยหลักๆกันนะครับ1สงครามรัสเซียเริ่มมีการซ้อมรบเป็นการขู่หรือเปล่าไม่ทราบได้สัปดาห์หน้าเฟดมีการประชุม FOMC คาดจะลดดอกเบี้ยอีก 0.25% แล้วก็ปัจจัยที่3ก็คือเรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐขานี้คะแนนสูสีกันมากนะครับถ้าโดนัลด์ทรัมป์กลับมาชนะเชื่อว่าจะเป็นผลดีต่อราคาทองคำค่อนข้างมากนะครับนอกจากนั้นยังคงต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจอีกมากมายนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เพราะว่ามันเป็นช่วงรอยต่อระหว่างสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมซึ่งจะมีตัวเลขเงินเฟ้อ PCE มีตัวเลข GDP นะครับต่อด้วยต้นเดือนพฤศจิกายนซึ่งทุกต้นเดือนก็จะมีตัวเลขการจ้างงานอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้มีตัวเลขการจ้างงานออกมาเยอะแยะโดยเฉพาะนอนฟาร์มนะครับต้องจับตาใกล้ชิดคาดการเพิ่มขึ้นแค่ 100,000 เดือนที่แล้วเพิ่มขึ้นมา 250,000 ตรงนี้แก็ปมันเยอะมากๆเลยนะครับถ้าเพิ่มขึ้นมากกว่า 100,000 มาแถว 200,000 อะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้ราคาทองคำลดลงได้แต่ก็ต้องมาตีความนะครับว่าเพิ่มขึ้นมาไม่ทะลุ 250,000 ตลาดจะตอบรับยังไงตรงนี้ถือว่าสำคัญหมดเลยนะครับเพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงก่อนการเลือกตั้งด้วยราคาทองคำก็ค่อนข้างจะเหวี่ยงแรงวางแผนการลงทุนให้ดีๆนะครับโดยเฉพาะ gold spot นะครับแต่ทองไทยก็ค่อนข้างจะ safe นิดนึงนะครับมีเงินบาทมาคอยอุ้มอยู่ถ้า gold spot ร่วงก็คงไม่ลงไม่เยอะมากนะครับก็ยังเป็นจังหวะที่ย่อซื้อสะสมอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่คือเนื้อหาที่โกลาวหยิบยกมาฝากกันวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ